จะได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยยากมากจงใช้ความเป็นมนุษย์นี่สร้างประโยชน์ให้ตนเองให้มากที่สุดเท่าที่มากได้ขวนขวายหาอริยทรัพย์ตัวนี้คือทรัพย์ภายในให้ได้อย่าหลงมัวเพลินในทรัพย์ในโลกเลย ยังไงก็ต้องคืนสู่โลกสลัดคืนสู่โลกแม้แต่ร่างกายเราก็เป็นธาตุธาตุสี่ยังไงก็ต้องสลายไปตามโลกธาตุดินก็จะกลายเป็นดินธาตุน้ำก็จะกลายเป็นน้ำธาตุอากาศก็จะระเหยไปในอากาศยังไงเนี่ยเราก็ต้องคืนสู่ความเป็นมาของธรรมชาตินั่นเองไม่มีอะไรเป็นเรื่องที่จะยึดมั่นถือมั่นได้เลยต้องสูญสิ้นคืนสู่โลกไม่ว่าทรัพย์สมบัติไม่ว่าร่างกายเราเนี่ยธาตุสี่เนี่ยยังไงก็สลายคืนสู่โลกนั่นนำความดีนำบุญกุศลเข้าไปให้มีแรงบันดาลใจให้มากที่สุดนี่แหละคือผู้ไม่ประมาทเพราะความเกิดเป็นมนุษย์นี่ยากมากมากมันจะไปตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเทวดาพวกนี้ยากง่ายมากเป็นเทวดาเกิดเป็นพวกนี้ง่ายมากจงอย่าใช้ภพอย่าใช้ต้นทุนตัวนี้ขาดทุนย่อยยับเนาะ